สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านรวมทั้งท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ <coughs> ฟังเพลงหลายๆเพลงมันก็ซึ้งเข้าไปในอารมณ์นะครับ ชีวิตคนเรานั้นต้นทุนมันต่างกันนะครับต่างกันจริงๆบางคนเกิดมา <coughs> บนกองเงินกองทองนะครับบางคนก็เกิดมาด้วยความแค้นแค้นแสนสาหัสนะครับ ผมเนี่ยนะครับ โลดแล่นอยู่ในวงการพระเครื่องมาสี่สิบกว่าปีนะครับ ผมบอกเลยว่า โอ้โหหลายๆคนนะครับเพื่อนหลายๆคนเนี่ย น่าจดจำเป็นบทเรียนนะครับน่าจดจำเป็นบทเรียน อันเนี้ยขอเอ่ยเลยดีกว่านะครับเอาง่ายๆเอาสามคนเนี่ย ผมพี่เฉินนะครับหรือน้องบอยนะครับผมจะพูดให้ฟัง คุณฟังแล้วเนี่ย ผมเองนะครับตอนได้แชมป์แฟนพันธุ์แท้แห่งปีเนี่ยแฟนพันธุ์แท้ of the Year ทางเวิร์คพอยต์บอกว่าอยากให้ทำพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับชีวประวัติ ผมบอกผมทำไม่ได้หรอกเขาถามว่าทำไม คนอ่านชีวประวัติผมนะครับ ต้องถือผ้าเช็ดหน้าหรือกระดาษทิชชู่ไว้ในมือด้วย เพราะบางตอนเนี่ย มันต้องร้องไห้ นะครับ และพอเรา ถึงจุดจุดหนึ่งผมจะพูดนะครับขอขอเอ่ยเลยดีกว่าเพราะว่าเราเพื่อนกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าเขาคงยินดีให้ผมเอ่ย เฉินนะครับเฉินปากน้ำนะครับแล้วก็ ภรรยาเขาคุณลัคนานะครับ <coughs> ย้อนหลังไปเมื่อประมาณสักยี่สิบห้าปีนะครับ ยี่สิบห้าปีตอนนั้นเสี่ยรักมีเงินเป็นร้อยล้านแล้วแต่เสี่ยเฉินเนี่ย ยังใส่รองเท้าแตะอยู่นะครับ เสี่ยเฉินขับวินมอเตอร์ไซค์ครับอยู่ หน้าปากซอยวัดด่านสำโรง ส่วนคุณลัคนาเนี่ยเขาเป็นพนักงานเซเว่นนะครับ <coughs> เขาเล่าให้ผมฟังว่า ความที่เขาอยากได้อยากดีอยากเล่นพระเป็นความที่เขาเนี่ย ยังเก่งไม่จริง เขาก็ไป หาซื้อพระด้วยตัวเอง เงินก็ไม่มีก็ไปหลอกล่อแฟนนะครับ ขอขอยืมสร้อยแฟนมา มาจำนำแล้วเงินไปซื้อพระ เสร็จแล้วก็พระเนี่ยไปขายปรากฏว่ามันเก๊ คุณคิดว่าคนขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ กับภรรยาที่ทำเซเว่นเนี่ยสร้อยเส้นนั้นอาจจะว่าเงินเดือนทั้งเดือนหรือหลายๆเดือนที่เขาสะสมและเก็บมา <coughs> นะครับ มันได้อันตรธานหายไปเลย แต่ตอนเขาซื้อเขาก็ปลอบใจแฟนเขาว่า แม่อ้อย ชีวิตเราจะดีขึ้นแล้ว <coughs> แม่พูดแล้วก็อยากร้องไห้ <coughs> ปรากฏว่า มันเก๋ คุณรู้ไหมฮะคุณน้อยทำไง เขาปลอบใจคุณเฉินนะ นอนนอนนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอย่าไปคิดมาก เขาบอกผมว่าเขาไปซื้อข้าวข้าวกะเพราเนี่ย ขอข้าวเยอะๆนะครับ แล้วก็ผัดให้มันโชกๆหน่อย เขาก็เขี่ยเนื้อเนี่ย ให้คุณอ้อยทาน ส่วนฉันเนี่ยเขาก็ทานข้าวเปล่าที่ คลุกกับน้ำกะเพรา นะครับ แหมมันมันมันหลันทดนะ เขาผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างเนี่ยแม้กระทั่งว่าไปหลอกสร้อยแม่ไปหลอกสร้อยพ่ออะไรมาซื้อพระเนี่ย ล้มลุกคลุกคลานอ่ะพูดง่ายๆนะ <coughs> แต่เขาก็ได้กำลังใจกำลังใจจากคุณอ้อยดูแลเขา เขาบอกคุณอ้อยไม่เคยซ้ำเติมเขาเลยให้กำลังใจตลอดนะครับ พอเขาเริ่มแกร่งเริ่มเป็น เขาก็อดทนต่อสู้นะครับ เรื่อยมาตั้งแต่ลูกเขายังอยู่ในท้องเล็กๆอย่างเงี้ย วันนี้ก็ไปแต่งงาน แฟนเขาคนจังหวัดตากนะคุณอ้อยคนจังหวัดเอ้ยคนจังหวัดตากตากตาก เขาถามตัวเขาเองว่าทำไมกูต้องลำบากขนาดนี้วะ ก็คือได้แฟนไกลอ่ะนั่งรถทัวร์ไปไปแต่งงาน ขากลับเนี่ยยืมเงินสินสอดเนี่ยกลับมาอีกหมื่นห้าหรือสองหมื่นนะถ้าจำไม่ผิดนะ <coughs> สร้างตัว เขาบอกกับคุณอ้อยว่า จะทำให้เป็นหมื่นเท่าพันเท่าอะไรหมื่นเท่าหลายหลายหมื่นเท่าอะไรแบบเนี้ย มันก็เหมือนฝันกลางอากาศ คือในใจก็นึกว่าแม่งทรมานชิบหายเลยกูต้องมาแต่งงานเมียไกลๆแล้วนั่งรถทัวร์มาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก คือสมเพชตัวเองอะนะครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้นะครับลูกชายเขาก็ยี่สิบกว่า คุณเชื่อไหมครับ เฉินน่าจะมีหลักทรัพย์และเงินสดเป็นพันล้านนะครับ เขามีบิ๊กซีสามแห่ง มีโรงแรมซึ่งผมไม่รู้ว่ากี่แห่ง มีอพาร์ตเมนต์นะครับแล้วเขายังไม่หยุดเขาจะสร้างรีสอร์ทสร้างนี่สร้างนั้นรวมทั้งพระที่เขาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่หน้าร้านที่ดูคร่าวๆเนี่ยก็หลักร้อยร้อยล้านนะครับหลายร้อยล้านเอางี้ดีกว่าที่เห็นเห็นนะ ตัวผมเองได้ของได้อะไรบางทีก็ต้องให้เขาตัดตัดส่งให้เขานะครับเป็นคนที่ซื้อดีพอสมควรและเป็นคนที่จิตใจดีนะครับ <coughs> นี่คือความสำเร็จที่เขาประสบ นะครับ เพราะหนึ่งกำลังใจจากภรรยาสองจากความที่เขามุมานะจากเด็กขับวินมอเตอร์ไซค์เลยทุกวันนี้ไอ้ ไอ้ใบบินมอเตอร์ไซค์ที่เขาซื้อเสื้อวินเนี่ยยังอยู่เขาเคยลงโพสต์ให้ดู นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมฟังเพลงอะไรที่มันเป็นกำลังใจเนี่ยมันมันมันสะท้อนมากนะครับสะท้อนมากๆผมออกจากบ้านมามีเจ็ดสิบบาทนะครับมีเจ็ดสิบบาท วันนี้นะครับถึงไม่ได้มีอย่างเขาแต่หันหลังมานี่มัน ผมมาไกลเกินฝันแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยแค่เอ่ยก็ตกใจแล้ว บอย ท่าพระจันทร์ นะครับ เด็กเย็บเสื้อโหลช่วยแม่ นะ <coughs> ครับโหลละหกบาทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขาก็ล้มลุกคลุกคลานครับ <coughs> หวังเพียงกำไรองค์ละร้อยสองร้อยยังเทียงโดนชักดาบไม่ให้ คือธรรมดาองค์หนึ่งได้ร้อยหนึ่งพอไปห้าองค์ก็ยังร้อยอยู่เหมือนนั่นนะครับก็ มีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่บ้างเจอนะครับแต่มันก็เป็นบทเรียนราคาแพงที่เขาได้รับนะครับ ณวันนี้ครับเขาเล่นพระเขา <coughs> อยู่ตลาดหุ้นเขาซื้อกระเพาะปลา ขายกระเพาะปลาไฟหลังสุดเนี่ยประมาณสักห้าร้อยล้านนะครับ ส่วนหุ้นเราไม่รู้ครับเขาซื้อเท่าไหร่แต่ว่าเขาอยู่ในอันดับต้นๆนี่คือเขานะครับเขาที่สองคนแบบเป็นแรงใจมากๆเขาอาจจะไม่เสียหายอย่างผมนะผมมัน ยุริชุแฉกนะครับ พูดภาษาบ้านๆก็คือดอกทองนะครับ <coughs> ผมเล่นก่อนเขารวยก่อนเขาแล้วก็โทษนะชิบหายก่อนเขาเขายังไม่ชิบหายแต่ผมชิบหายไปเยอะนะครับ แต่คนเราไม่เป็นไรครับมันกลับตัวทันนะครับผมอาจจะมาเริ่มต้นที่อายุหกสิบก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจและทุกคนก็คือ เล่นไพ่ถูกทางครับอย่าหลงนะครับอย่าหลงถ้าหลงแล้วอนาคตคุณจบนะครับยังไงก็กูไม่กลับ กูไม่กลับแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ <coughs> ผมเคยมีคนถามนะครับอาจารย์ซื้อจริงหรือเปล่าเสียรักซื้อจริงหรือเปล่า พระที่ผมให้คุณดูเมื่อกี้สององค์นะอีกองค์หนึ่งเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่หักสองท่อน
เข้ามาหมู่บ้านสวนบางเสนนะครับ บ้าน
หักหักอย่างนี้นะครับ สามแสนอัพครับถ้าไม่หักอาจจะสามล้านห้านะครับ
ครับเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านสวนบางเสน
ผมไม่รู้ว่าคุณไปอยู่ตรงไหนของโลกนะครับ
แล้วก็ตรงตรงเข้ามาเลยครับซอยเจ็ดเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับบ้านหลังสุดท้ายครับ
ไม่คิดว่าคุณอยู่ตรงไหนของโลก อย่าโมทิฏฐิอย่าอีโก้อยู่ในตัวนะครับเอานะครับถือพระมาแล้วมาเจอกับผมเนี่ย
ครับ ประตูบ้านเปิดอยู่ครับ
ถ้าไม่ซื้อ แท้นะถ้าไม่ซื้อ อยากทำอะไรทำเลยนะครับที่พูดที่แดกดันทุกครั้งเนี่ยอยากให้คุณเข้ามาให้ถูกทาง เหมือนอย่างเหรียญทองคำเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะ เขาก็พยายามบอกผมว่าสิบล้านอาจารย์รักซื้อไหมผมซื้อครับเขาก็พูดพูดพูดดีนะ ด้วยความเคารพ ครับไม่ได้ดูหมิ่นลบหลู่แต่แปลกให้เบอร์มาโทรไปก็ไม่รับแต่โพสต์มาเรื่อย ซื้อจริงหรือเปล่าซื้อจริงหรือเปล่า ก็บอกแล้วมาดูเฉยๆถ้าแท้ก็เอาค่ารถไปหมื่นหนึ่งฟรีๆถ้าไม่ขายนะ แต่ถ้าขายก็รับไปเลยสิบล้านสำหรับสภาพที่สวยนะครับ <coughs> มาพิสูจน์กันตอนที่คุณถือของมาเพราะคุณบอกว่าคุณจะส่งมาผมก็ดูทั้งไลน์ดูทั้งเฟซดูทั้งเพจ ดูแมงหมดนะทั้งทั้งไม่เป็นก็ไปจ้างคนมาเปิดให้ดู ก็ไม่เจอไม่รู้คุณส่งไปประเทศไหน ถึงไม่เห็นสักทีนะครับ กราบเรียนด้วยความเคารพอยากได้นะครับอยากได้มากๆเพราะลูกค้าที่อยู่ข้างหลังเอามีดแทงหลังแล้วเมื่อไหร่มันจะมาทีเมื่อไหร่มันจะมาทีนะครับ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อทวดเห็นไหมเมื่อกี้ที่โชว์นี่คือเลขใต้ฐานนะครับเขาเรียกเบตงเลขใต้ฐานแล้วเนี่ย เมื่อวานผมไปเมืองกาญเพราะก็ส่งมา พอคุยราคาปั๊บจบ ผมขับรถไปถึงเมืองกาญ ผมวางเงินเขาวางพระต่างคนต่างหันหลังกลับ ชื่อก็ยังไม่รู้เลยครับแต่เขาก็มีไมตรีพูดคุยจะเลี้ยงข้าวผมไม่เป็นไรครับผมรีบนะครับ จบจบภายในสามนาทีแต่คุยกันมาละสามวัน คุยจนต้องกระแทกแดกดันออกอากาศตกลงยังไงเนี่ยส่งพระมาแล้วขอเบอร์ก็ไม่ให้ผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนี่คุณบอกสิคุณอยู่มุมไหนของโลกนะครับ ถ้าแท้ผมไปถึงหน้าบ้านคุณนะครับ ขอส่งพระแท้มาแล้วบอกว่าขาย นะครับราคา ตีแมงล้นฟ้าไปเลยถ้าแพงเดี๋ยวผมต่อเองนะครับ ไม่ต้องถามว่าให้เท่าไหร่เพราะให้ไปแล้วเดี๋ยวมันไม่จบมันไม่ตรงกับใจไง ในใจคุณอาจจะตั้งไว้สามล้านผมให้ไปสามแสนเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าผมรังแกคุณ เอาเป็นว่าคุณอยากได้เท่าไหร่คุณบอกแล้วผมจะซื้อได้เท่าไหร่ผมจะต่อนะครับเมื่อจบกันได้คุณก็รับเงินผมก็รับพระแค่นั้นเองไม่มีอะไรที่ยุ่งยากเลยสำหรับพระแท้นะครับ พระที่ผมไม่ซื้อมีสองอย่างแพงเกินไปกับพระเก๊นะครับ ถ้าไม่เก๊แล้วราคาซื้อได้ต่อให้ลงทุนสิบล้านกำไรห้าหมื่นก็เอา นะ ผมไม่เคยหมิ่นเงินน้อยนะครับแล้วก็ไม่คอยวาสนาด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เป็น <coughs> เด็ก <coughs> กลางตลาด แบกหอมแบกกระเทียมช่วยแม่บาดหัวไหล่เลือดซิบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าลงทุนปั๊บขยับนิดเดียวได้สามหมื่นห้าหมื่นแสนแล้วก็ ไม่ซื้อก็ไม่ใช่รักศรีเกตแล้วล่ะครับ นะครับ คุณได้เปรียบทุกประตูเก๊ผมก็ไม่คืนคุณไม่ด่าคุณด้วย นะผมจะด่าเฉพาะคนที่หลอกล่อผมเรื่องจะมาขายแล้วไม่ขายบอกว่ามีนั่นมีนี่สุดท้ายก็ไม่มีนั่นแหละครับผมด่าแน่ แต่ถ้าขายผมเนี่ยต่อให้ผมโดนคุณเอาพระเก๊มาขายสักห้าล้านสิบล้านผมยังไม่ด่าคุณเลย เพราะวันนี้คุณยังเป็นเพื่อนผมได้นะครับ เพราะถือว่าผมโง่เองนะตามเสือกถั่วดูไม่ออกนะครับ ผมรักทุกคนนะครับแล้วก็ผมก็เน้นทุกคนว่า เล่นให้ถูกเถอะ คนเล่นพระถูกทางมีแต่กำไรนะครับแล้วก็มีกำลังใจที่ดีไว้พูดคุยกันไว้เป็นอ่า มัน เรียกว่าตัวอย่างนะครับเป็นอ่าเป็นครูของน้องๆ คนที่ขายพระแท้ผมเนี่ยถ้าให้ผมเปิดเผยตัวได้ให้ผม live ได้ผม live โชว์นะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยจะได้ทุกคนที่ ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยพระนี้เป็นล้านหรอวะเฮ้ยพระนี้ขายได้สามล้านห้าล้านเว้ย อย่างเงี้ยนะครับบางคนมีพระแท้แต่ไม่รู้ครับว่าขายได้เท่าไหร่ คุณมานะครับมาหาผมนะครับเอาไลน์ผมไปเอาเบอร์ผมไปแล้วคุยกับผม ผมมีแต่ความจริงนะครับ หมดเวลาที่จะโกหกแล้วนะครับ ผมอยากได้กำไรผมจะขอคุณพระคุณขายได้แสนพี่ครับผมซื้อพี่เก้าหมื่นได้ไหมให้ผมกำไรกินสักหมื่นหนึ่งนะค่าใช้จ่ายค่าส่งหุ้ยผมค่าลูกน้องค่า เช่าร้านค่าอะไรแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าคุณไม่ใจดำพอนะครับ แต่แบบแม่ ฉันมีไอ้นี่ฉันมีไอ้นั่นโอ้โห แทบจะเหาะได้เลยอ่ะสุดท้ายก็ วาดฝันในอากาศนะครับคุณไม่ได้วาดฝันในอากาศตัวคนเดียวคุณยังมาวาดฝันให้ผมอีกนะครับผมก็เพ้อไปเถอะ ไลน์อยู่ไหนวะไลน์อยู่ไหนวะทำไมไม่เข้าวะ แม่ บางทีผมแบบไล่ไปไล่กลับสี่รอบห้ารอบทั้งที่ตัวเองก็โง่ๆเซ่อๆอยู่แล้วเกี่ยวกับไอ้ไอ้ เพจเฟซไลน์อะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ก็จำเป็นจำใจจะนั่งเฝ้าจน หลายๆคนก็ด่าอีหามจะดูหนังโป๊ไงว่าแม่งหมุนอยู่นั่นน่ะ โอ้ยจริงๆแล้วผมหาลายเก่าที่ผมทักไปนะครับว่าขายเท่าไหร่แล้วคุณเงียบไปเหมือนเป่าสากอย่างเงี้ย มันตอแต่ <laughs> สวัสดีครับพี่ตู่รานทรายนะครับสวัสดีคุณเพชรทรงสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ เห็นเหรียญอะไรเนี่ยเห็นเหรียญทองที่ว่าที่ต้อมนครสวรรค์มีเขาคงดูแล้วมาหลอกอาจารย์เปล่าครับ <laughs> ผมไม่ทราบครับใครจะดูที่ไหนก็ช่างนะครับแต่ถ้าคุณมีแท้ผมซื้อแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ซื้อก็อย่างที่บอกครับรองเท้าจุ่มขี้หมาตบหน้าเลยนะครับ ผมก็เฝ้ารอรอนะครับนี่กี่วันแล้วที่เขาบอกเราว่าเขามีนะครับทุกคนก็เห็นเวลาเขาไลฟ์สดเขาเขาคอมเมนต์มาว่าอาจารย์ซื้อจริงเปล่านะครับ แต่แล้วจะรอดผมก็ยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ไม่เคยปรากฏตัวนะครับให้เบอร์มาก็โทรไม่รับ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเจตนาอะไรนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับนะครับ
ครับ
อ่าไลน์แล้วไง
รายอะไรอ่ะ
ไลน์ที่ส่งไปครับ
ชื่อรายอะไรครับพี่
เออส่งไปยังครับไอ้ผมส่งเบตงไปและอะไรไปหลายองค์
อ๋อพวกนั้นไม่แท้หมดดูแล้วพี่ของแท้อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมเข้ามาดูไลฟ์ผมสิผมวางอยู่ของแท้ๆนะ
เหรอ
วงนี้ซื้อมาเกือบล้านพี่เข้ามาดูได้เลย
อ๋อ เหรอ
ครับครับ
เบตงเบตงไม่แท้เหรอ
ครับไม่แท้จ้าถ้าแท้ไม่ต้องกลัวถึงหน้าบ้านเลย
เหรอ <laughs>
นี่ก็ไปเอาหน้าบ้านเข้ามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ number เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ
อ๋อ เหรอ
เป็นเนื้อนวะนะครับ ส่วนพระรอดนี่เป็นพิมพ์ใหญ่แต่หักสองท่อนซะแล้วนะครับ แบ่งขายทีละท่อนแล้วกันทีนี้
สมเด็จก็ไม่แท้เลย
ไม่แท้จ้าถ้าแท้อยู่ไม่ได้แล้วร้อนวิชาต้องไปให้ได้เลย ไม่เป็นไรหาใหม่ครับอดทนต่อสู้นะครับ
ครับครับ
ครับกราบเรียนให้ความเคารพครับนะครับ
อ่า ครับครับครับ
อืม ลูกค้ากำลังมาเดินเข้ามาละ มาใช่ไหม ไปแล้ว เดินมาสามคนนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่ง <coughs>
เดินเกษตรปุ๊บ ตรงตรงไปปุ๊บก็จะ
คุณนราธิปสวัสดีครับเหรียญมังกรเลยหอมรุ่นแรกตอนนี้ต้องมีห้าหกแสนอย่างต่ำ
เข้าซ้ายไปนะครับ ก็จะเห็นโรงโรงพยาบาลวิภา
เชิญนะเชิญนั่งก่อนนะครับครับ พอดีไลฟ์สดอยู่ คุยกับแฟนคลับหน่อย วันไปเมืองกาญไม่เอามา
เป็นตึกขาวๆเป็นลานจอดรถซ้ายมือ
ครับ เป็ดน้อยนะครับสวัสดีตอนเช้าครับ พี่อาผมขอน้ำเย็นสองแก้วพี่อา
อะไรอ่ะสเลดผับ เทเลล็อกอะไร
เคยส่งไปให้ลูกสาวแล้วคุณสิทธิชัยเป็นพระอะไรจ๊ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดได้เลยครับ
ส่งไปให้ลูกสาวแล้วเออผมไม่ทราบนะครับลูกสาวไม่เห็นบอกเลยสวัสดีครับเฮียเดชาสวัสดีครับคุณปุ้ยปุ้ยสวัสดีนะครับ
เชิญครับ
คุณธนวัฒน์ใจอุ่นสวัสดีครับ เฮียเดชานี่ก็พระมหาศาลนะครับถ้าปิดกล่องมานี่ทะลุร้อยนะครับร้อยล้านนะไม่ใช่ร้อยบาทนะครับ อ่าซุ้มพญาไก่ชนถามมาแล้วพระรอดหักแพงไหมครับอาจารย์จะไปแพงได้ไงหักหักก็ไม่แพงไง นะครับ เมื่อวานซื้อคนเดียวเลยหัวใจสั่นละรัวเลยหักหัก จะรุดหักแบบนี้แพงไหมแพงครับพี่ของดีไม่มีถูกครับของถูกไม่มีดีนะครับถ้าแท้ด้วยถูกด้วยก็ไม่หักก็ซ่อมมีแค่นั้นนะครับตอนนี้ของดีของถูกก็มีแต่เกลือกับปลาเค็มนะครับ <coughs> คุณเพชรทรงสวัสดิ์สมเด็จชัยโยนักเลงโตก็สามแสนอย่างต่ำนะครับ คุณสกรินนะครับสวัสดีครับอาจารย์เฮงครับวันนี้โอ้ผมเฮงไม่ได้เกิดแล้วครับ <laughs> แอนเธอเลยครับหยอกเย้ากันไป เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นแรกสวยๆสวยๆสี่ห้าหมื่นนะแต่บอกกันนะผมไม่เป็นนะได้ยินได้ฟังเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกสี่ห้าหมื่นขายอาจารย์ไม่ใช่นะครับบางอย่างก็ขายผมไม่ได้ผมก็ไม่ได้ซื้อทุกหลวงพ่อเหมือนกันนะครับ <coughs> คุณพัชราเหรียญประชานะครับอ่าคุณนายแพทย์นี่ เศรษฐีนีนะครับรวยมากนะครับแต่แกล้งจนหารักแท้ตลอด คุณพิษณุนะครับสองหนึ่งสี่ชาติการดีไหมครับอาจารย์ น่าจะเป็นของสมเด็จโตหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ คุณอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงต้องขอทานโทษนะครับ อาจารย์ครับนางอกนูนใหญ่สวยๆราคาเท่าไหร่ถ้าอกนูนใหญ่ทะลุล้านนะพี่อกนูนเล็กก็อยู่ในเกรดสักสองสามแสนนะครับ เอามาครับถ้าแท้มาคุยกันแท้สวยคุยได้เลย น้องเปเป้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คุณน้ำนะครับคุณน้ำคุณน้ำแดงซ่าสวัสดียามเช้าอาจารย์สวัสดีครับ เอฟ ซี พิจิตรนะครับ กิติเลิศสวัยสวัสดีครับอาจารย์คุณจินดาศรีแก้วบานอ่าอันนี้กุ้งชุบ ไอ้กุ้งเผาทองชุบ นะครับพรหมบุรีสนิทกันมากนะครับ กุ้งใหญ่อร่อยนะครับกุ้งเผากุ้งแม่น้ำนะครับสามตัวโลนะครับขอยืนยันความอร่อยนะครับ ถ้าไม่อร่อยมาเอาตังค์คืนจากผมนี่นะครับอันนี้ เอฟ ซี กันมาสามสิบปีรักกันมากนะครับ สวัสดีครับอาจารย์เหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกนะทองแดงถ้าเป็นหนึ่งเก้าสวยๆเนี่ยสามหมื่นนะครับถ้าเป็นนวะแสนขึ้นนะครับ จะรักนักเลงน่ารักพูดจาไพเราะอ๋อขอบคุณครับผมผมไม่ใช่นักเลงครับผมนักรัก <laughs> สวัสดีครับเฮียรักฟังเฮียแล้วตรงใจดีครับคนเรานะครับถ้ามันพูดตรงๆพูดกันจริงๆไม่ต้องโกหกกันมันก็โอเคครับเข้าใจกันหมดแหละนะครับ ถ้าหลอนหลอกกันพูดอะไรมันไม่น่าฟังหรอกครับ ผมมีหลวงพ่อกันขอเบ็ดครับติดต่อได้ที่ไหนอยากให้อาจารย์ได้ครับ อ่าพี่ฟังนะ พี่โทรมาหาผมเดี๋ยวนี้เลยศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สำหรับหลวงพ่อกันนะครับถ้าสวยก็อะไรเต็มเอาไปสิบล้านนะครับ ถ้าหย่อนลงมาก็ว่ากันตั้งแต่ระดับหลักๆแสนขึ้นไปถึงหลายๆล้านนะครับ ถ้าสวยจริงไม่ต้องกลัวครับ ไม่ซื้อเดี๋ยวแม่ตีตายนะครับ คุณพงสุวรรณตั้งสิริกำลังชมสวัสดีครับ คุณเอ่ออะไรเนี่ย พระรวยมาแรงครับใช่ถูกมาแรงครับ คุณยุทธจักรสวัสดีครับอาจารย์รักษ์สวัสดีครับอาจารย์ครับไอ้ไข่ทำไมราคาขึ้นรายวันเลยครับ ไอ้ไข่นี่มันขอได้ไว้รับนะครับผมพูดเล่นๆไปปากคันทะลึ่งบอกจะขายพาร์ทเมนต์ทิ้งนะเชียงใหม่ไม่มีใครดูแลชิบหายแม่งวางสายมีคนโทรเข้ามาเลยแล้วเสือกจบด้วย นะครับฝรั่งซื้อฮะเลยจำเป็นต้องโอนให้เขาไปโดนเมียด่ามาจนป่านเนี่ยใครบอกมึงว่ากูจะขายเปล่ากูก็ไม่ได้ตั้งใจขายไงแต่มันเสือกซื้อกูทำไงล่ะ เออยังไม่ได้ไปแก้บนเลยใคร <laughs> พงสุวรรณสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คุณจิรศักดิ์อาจารย์ครับอยากทราบประวัติปิดตาพ่อเอียพิมพ์กุมารหลวงอ๋ออันนี้เป็นของพี่หงาวัดเทพนะครับหรือสง่าการไฟฟ้าเป็นผู้จัดสร้างนะครับ เอ่อจำนวนการสร้างน่าอยู่ สามพัน องค์นะครับปลุกเสกนะครับโดย หลวงปู่โตะเป็นประธานนะครับหลวงพ่อเอียเป็นรองประธานนะครับทำพิธีปลุกเสกสองครั้งคือที่วัดหลวงพ่อเอียกับวัดหลวงปู่โตะใครที่ได้จากหลวงปู่โตะเขามักจะบอกว่าอันนี้เป็นของหลวงปู่โตะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นของหลวงพ่อเอียแต่หลวงพ่อเอียได้มอบให้หลวงปู่โตะไปส่วนหนึ่งนะครับ กราบเรียนด้วยความเคารพอันนี้คือของคุณสง่าวัดเทพหรือสง่าการไฟฟ้า ปัจจุบันก็เสียชีวิตแล้วเป็นศิษย์ผู้พี่ซึ่งผมให้ความรักและเคารพนะครับ ตอนนี้สวยๆองค์หนึ่งแต่แตะหมื่นแล้วนะแปดเก้าพันได้แน่นอน คุณจันนะครับสายเขียวนะครับสวัสดีครับคุณประวิทย์พุ่มกระจ่างสวัสดีครับคุณแดงจำหลัดหลงพ่อกันหลังเส้นตองแสนกว่าบาทครับพี่นะครับพี่ตู่ลันทรายกราบขอบคุณมากนะครับที่โอ้ปักหมุดให้กราบขอบคุณเลยกราบขอบคุณมากๆเลยพี่ตู่นะ มีอะไรให้น้องคนนี้รับใช้พี่ตู่โทรมานะครับ คุณตั้มสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณนันทวุฒินะครับวันนี้เข้าร้านกี่โมงครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ จะไปรับตาไข่โอ้ยตาไข่ไม่ได้มาเที่ยวร้านผมนะคุณไปรับเขายังไง คุณพี่ปุ้ยเหรียญใบขี้เหล็กหลวงพ่อแพ้วตอนนี้แพงครับหลักหมื่นแล้วนะครับ อดีตนั้นเคยมีอยู่ประมาณสักห้าร้อยเหรียญแจกหมดแล้วครับเกลี้ยงแล้วผมมักจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าพระจากผมไปหมดก็จะแพงนะครับมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ <coughs> คุณอาจารย์นะครับสวัสดีครับเฮียรักสวัสดีครับ อาจารย์หงโอ้ยตุมจูอาจารย์นะครับ อาจารย์ตึงนั่งแล้วอาจารย์ใช้ ไอ้อังหมอเมียอะไรไปรู้จักได้ไงอ่ะโอ้โห ตายแล้วแล้วทับศัพท์มาด้วยอาจารย์หงนะครับภาษาอังกฤษ เอ่อคุณสมหวังนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวอีกสักห้าคำถามนะครับพอดีมีแขกนะครับต้องกลับประธานภัยนะครับค่ำๆเราเจอกันใหม่ หลวงพ่อโตรุ่นแรกเล่นไหมครับโตไหนจ้าโตบางกะทิงหรือโตวัดอินหรือว่าโตวัดระฆังบอกโตโตในหลายโตเลยนะครับพี่รันทรงสี่เหลี่ยมเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่สี่เหลี่ยมถ้าไม่มีปกโพก็หมื่นกว่าบาทถ้ามีปกโพก็น่าจะอยู่หลายหมื่นนะครับต้องอยู่ที่พิมพ์นะครับผม คุณพงสุวรรณนะครับ เห็นนะครับสายเข้าอุ้ย คุณพงสุวรรณนะครับผมเคยเจอแบบพูดตรงๆแล้ว ไม่เชื่อครับคืออะไร พี่ไปเจอใครที่ไม่เชื่อถ้าเจอกับผมพี่ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมได้นะครับ พี่มีแท้อย่างเดียวได้เสียถ้าพี่ไม่มีแท้ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อกันนะครับ <coughs> เพราะบางบางคนคนเรามันไม่แน่นอนนะพี่แล้วพี่ไปเจอใคร ถ้าคนที่พูดตรงมันต้องคนคบได้แต่คนคนพูดตรงแล้วแล้วคุณไม่เชื่อก็แสดงว่าคุณไปเจอตัวปลอมแล้วล่ะครับนะครับ นะครับคุณพงสุวรรณนะครับผมไม่รู้คุณเจออะไรมาแต่คุณเจอผมเนี่ยถ้าคุณมีพระแท้คุณก็รับตังค์ถ้าคุณมีพระเก๊ก็คุยกันนะแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่รู้คุณคอมเมนต์อย่างนี้อาจจะเป็นความหมายอีกความหมายหนึ่งก็ได้ไม่ว่ากันแต่ถ้าความหมายหาเรื่องคุณก็แสดงตัวมาได้นะครับผมพร้อมนะครับเพราะสันดานผมแม่งเหี้ยผมเรียนให้ทราบด้วยความเคารพนะครับ ไอ้เจอประเภทแบบพูดตรงแล้วไม่เชื่อก็แสดงว่าคุณเจอเหี้ยไม่เจอคนถ้าคุณเจอคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตรงไปก็ตรงมาถ้าเหี้ยมาคุณเหี้ยไม่เท่าผมหรอกผมบอกคุณนะ ถ้าเข้าใจผิดก็ขอโทษแต่ถ้าเข้าใจถูกต้องคุณก็แสดงตัวมานะครับ ผมไม่กลัวใครและไม่ต้องเอาใครมาเคลียร์หรือไม่เคลียร์ใคร ผมใหญ่พอสมควรนะครับ สิงโตโอเดียนสวัสดีครับอาจารย์คุณธงชัยเขตชมพูอาจารย์ครับหลวงพ่อภูมิมีอาจารย์โคกสำโรงลพบุรีรุ่นแรกเรียนเสมาเล่นปะครับอาจารย์อะไรอ่ะอาจารย์ภูมิโอ้ไม่รู้จัก นะครับโคกสำโรงรู้จักนักเลงนะรู้จักมือปืนหลายคน นะครับ คุณมิตรสวัสดีครับอภิทรัพย์ทวีคูณนี่ศิษย์ผมเอง ขอเบอร์ใหม่ครับไม่ทันศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่งนะครับบอกทุกคนนะครับนะครับแม้แต่คนที่ไม่สบายใจก็โทรมาได้นะครับ <coughs> คุณชัยวัฒน์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ เอฟ ซี ครับ คุณตั้งสอชดช่วงชอบหลักการพูดของอาจารย์ครับแรงระดับเหตุการณ์ได้ดีมากถูกต้องชัดเจนครับ แรงมาก็แรงไปนะครับผมมนุษย์นะครับยังมีกิเลสตัณหาราคะมีครบนะครับแล้วก็มีโทสะโมหะเพียบนะครับ ดีครับอาจารย์พระนครเอ้ยพระนครนายกอาจารย์เล่นหลวงพ่ออะไรบ้างเล่นทุกวัดที่ดังพระนครนายกผมอยู่นาน คุณลิฟนะครับดีครับอาจารย์ช่างเสริมสวัสดีครับใช้ไลน์อะไร at ruk สี่หกครับหกสี่ตัว ส่งตอนนี้ก็ได้ดูตอนนี้นะครับพี่จิรศักดิ์ครับ หลังเรียบกับหลังนูนต่างกันไหมครับอาจารย์ปิดตาพ่อเอียพิมพ์กรมหลวงเหมือนกันครับเหมือนกันมีทั้งเรียบมีทั้งนูนมีทั้งลายมือพระสร้างจำนวน สามพัน handmade ครับกดไปขึงไปขยันหน่อยก็ขึงเรียบไม่ขยันกดปั้งไปลายมือก็ติดอยู่นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินก็เริ่มเล่นแล้วนะจ๊ะ อาจารย์ครับปู่ทวดมีห้าองค์ในตลับ เม็ดแตงสององค์อีกสามองค์พิมพ์เล็ก ทอจุดในตลับโอ้อันนี้ไม่ทราบจริงน่าจะเป็นยุคหลังนะพี่นะ คุณชายสวัสดีครับอาจารย์ร่ำรวยครับอาจารย์โอ้โหไม่รวยครับที่มีมาเศษตังเขา ตัวตาล้มลุกท่านท่านจะมาแพงไหมบอกได้เลยนะครับถ้าสวยๆผมซื้อสองล้านนะครับสองล้านนะครับเอามา อยากได้มากลูกค้าสั่งมาแปดปีแล้วยังหายเขาไม่ได้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คุณโอมวินเทจนะครับอาจารย์ฟันหนึ่งเจ็ดโอ้นี่ไม่ทราบชื่อรุ่นพี่ต้องบอกชื่อรุ่นมาบางทีบอกว่าสอบผมไปไม่ถูกเหมือนกัน คุณแผนตัดเดี่ยวหน้าเทวดาซุ้มคู่ตอนนี้ก็น่าจะอยู่สักสามหมื่นนะจ๊ะ หลวงพ่อกันในตะกั่วโอ้ยอย่าเล่นเลยอันตรายนะครับเขาไม่นิยมกันนิยมทองแดงนิยมเงินเงินหน้าทองอย่างนี้นะครับ เอ่อพระรอสมเด็จปีสองสี่ศูนย์แปดไม่มีครับมันเป็นเรื่องโกหกนะพี่นะสองสี่ศูนย์แปดยังไม่มีการหล่อนะครับยังไม่มีการหล่อสมเด็จออกมา โอเคนะครับอีกสักหนึ่งคำถามผมไปแล้วคุณสมหวังนำพาสวัสดีครับอาจารย์ดูพระอะไรครับอ๋อพอดีมีเบตงกับพระรอดพิมพ์ใหญ่
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
ผมผมมีนางยงครับอาจารย์ผมไม่สามารถ ส่งทางไหนให้อาจารย์ดูได้ครับอาจารย์
อ่าเข้าไลน์เลยมีเด็กๆทำไหมถ้าพี่ทำได้ฟังนะ at sign นะครับ at A วงกลมเนี่ยแล้วก็
ครับ
R U K หกสี่ตัวครับพี่ครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับผมเห็นอาจารย์ไปทำบุญที่กาญจนบุรีไม่ใช่เหรออาจารย์
R U K หกสี่ตัวนะ ทำทั้งบุญทำทั้งบาปเลยเมื่อวาน <laughs> นะครับ
โอโอเคครับอาจารย์ตามนั้นนะครับอาจารย์เดี๋ยวไงผมจะถ่ายรูปให้ดูชัดๆให้อาจารย์ดูนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดี ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ โอเคนะพี่นะเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันนะครับเดี๋ยวผมคุยกับลูกค้านิดหนึ่งนะครับ ตามที่บอกนะครับถ้าคุณเล่นพระแท้นะครับล้วงออกมาก็มีราคาเกิดขึ้นคุณมีพระเกก็เป็นการพูดคุยกันจำไว้นะครับผมไม่ชอบหาเรื่องแต่ถ้าเรื่องมาหา พ่อแม่พี่น้องผมบอกสู้แม่งอย่างดีกาเลยนะครับตังเยอะเวลามีเรื่องตังเยอะห้าล้านสิบล้านมีประกันตัวไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าหากว่าดีๆกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเสถียรภาพไม่ค่อยดีคอนแคนแต่ถ้ามีเรื่องพ่อแม่พี่น้องผมแม่งตังเยอะเลยครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับ